เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยบรรยากาศดีวิวทุ่งครับวิวทุ่งวิวแปลงเกษตร บ้านขนาดกำลังพอเหมาะนะครับบ้านสไตล์โมเดิร์นบนพื้นที่1ไร่ครับพื้นที่กว้างขวางมากพื้นที่1ไร่ เหมือนซื้อที่แถมบ้านครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับนส4จ ขายทั้งหมดเพียง 799,000 บาทเองทั้งที่ทั้งบ้านครับเหมือนซื้อที่แถมบ้านมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวไม่กันดารครับ ไม่ไกลแหล่งความเจริญน้ำไฟพร้อมแน่นอนบรรยากาศดีเงียบสงบร่มรื่น ไฟฟ้าพร้อมโฉนดครุฑแดงติดทางสาธารณะ เจ้าของขายตามราคาประเมินเลยนะครับ 799,000 บาท ขอขายราคานี้ครับเจ้าของบอกขายราคานี้เลยงดต่อรอง สนใจติดต่อเจ้าของได้ครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ